สวัสดีครับ วันนี้นะฮะก็ งานพิเศษนะครับ ก็คือติดไฟสปอตไลท์นะครับ ของ Baja Design นะครับ เราจะมาติดตรงที่ตรงกันชนหน้านะครับ อันนี้ลูกค้าเขามาก่อนหน้านี้ก็คือมาถอดกันชนหน้านะครับ เพื่อที่จะให้เรา ใส่ไฟทำขายึดทำขาจับอะไรเนี้ยให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ทำเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะมาติดตั้งกันที่รถนะครับ คันนี้ก็คือFortuner ปี 05 นะครับ อันนี้ก็มีไฟข้างบนอยู่แล้วนะ มีไฟ light bar rigid เหรอข้างบนใช่ปะ Pro Light กับ rigid แล้วก็ตรงนี้ก็มีบาจาคู่หน้าตรงนี้เป็น Squadron Sport นะครับ แล้วตอนนี้ก็ติดที่กันชนล่างที่เป็นไฟเดิมใช่ไหมก็ติดในตำแหน่งไฟเดิมใช่ครับ ก็เดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะหล่อขนาดไหน ที่เราจะใส่วันนี้ก็คือตัว Squadron Pro นะครับ นี่นะครับ ก็ทำขายึดขาอะไรไว้ดูด้านหลังหน่อย หน้าตาเป็นไง อันนี้นะครับ ก็จะใช้ ตัวโคมตัวเดิมนะครับ แล้วก็ถอดไอ ไฟด้านในออกนะครับ แล้วก็ทำการเจาะยึด ดัดแปลงนิดหน่อยนะครับ ก็โอเค สองข้างเหมือนกันนะครับ ดูด้านหน้าว่าเป็นไง นี่นะครับ ด้านหน้าก็จะออกมาประมาณนี้นะครับดูไกลๆนะครับ แล้วก็ใส่ตัวกรอบด้านหน้านะครับ มันจะมี option นะครับว่าสำหรับ เป็นกันชนที่มุมเอียงมันไม่ได้แบบหน้าตัดแบบตรงๆนะครับ เพื่อที่จะ ไม่ให้เกิดช่องว่างตรงนี้นะครับ ก็จะได้ดูเข้ารูปกับตัว รถนะครับ ทั้งสองด้าน นี่นะครับ สวยงามครับ โอเค เดี๋ยวเราติดตั้งแล้วก็ลองใช้งานดูครับ นี่เราก็ไล่เก็บสายนะครับรายละเอียด ก็จะเป็นชุดนี้นะครับ ชุดนี้ก็จะแถมมาในชุดเลย เราก็ ต้องเจาะรูนะครับ ตรงไหนก็ได้นะครับ ในคอนโซลของเราที่ใช้เป็นแผงควบคุมนะครับ แล้วก็ ติด
งานดูเลย
เข้าไปนะครับ แล้วก็เดินสายมาที่ตัวไฟหน้านะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้พี่เขากำลังจะกลับนะครับ ก็เปิดไฟ ข้างบนด้วยครับพี่ข้างบนด้วย ข้างบนบนบน บน นี่ แต่งเต็มนะครับคันนี้ คือไฟของเรานะครับ ได้ออกไปลุยแน่ครับฝนอย่างนี้ โอเคครับ ขอบคุณครับ